ใช่ป่ะเพราะทางตลอดมันก็ไม่ออกมันออกเร็วก็ทางนู้นเลย นานแล้ว ไม่ใช่นานแล้ว
ก็เป็นสิบโมง ไม่เข้าพี่คนน่าจะเต็ม คนน่าจะเต็มพี่
คลิปการทำงานยังไงครับ
สำหรับเคสนี้นะครับเป็นเคสที่ค่อนข้างจะอุกอาจพอสมควรนะครับท่านผู้บัญชาทุกระดับครับไม่ว่าตรนะครับท่านผบตรพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสท่านรองผบตรนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับท่านพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรแล้วก็ท่านผู้การพันลบอแหลมล่านะครับท่านผู้การก็สั่งให้เอาให้ได้นะครับเราก็ระดม ไม่ <coughs> ระดมครับ เราใช้กำลังทุกภาคส่วน ทั้งสืบพระประแดงสืบจังหวัด สืบภาค และไม่แบ่งชุด นะครับทุกคนต้องทำงานหมดลงทำงานหมดนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยเบาะแสจากประชาชนเรายังไม่ได้ ว่าคนร้ายรายนี้เป็นใครนะครับแต่สภาพของ ของที่เกิดเหตุเอ่ยสภาพจาก ของการดูกล้องวงจรปิดเท่าที่หาได้ตอนนี้นะครับ ก็เห็นว่าคนร้ายคนนี้น่าจะมาดักรอ เนื่องจากผู้ตายเนี่ยมีทรัพย์สินคือใส่เป็นสร้อยคอทองคำ นะครับขนาดเส้นใหญ่ แล้วก็ใส่เลสใส่แหวน นะครับใส่แหวนและวงก็คือชอบทองนะครับน่าจะดักรอ ประกอบกับบนคอนโดเนี่ยก็จะมีคนเข้าออกเข้าออกคือไม่มีประตูนิรภัยใครจะเข้าออกก็ได้ตามปกตินะครับ คนร้ายน่าจะมาดักรอจนทั้งผู้เสียหายหลังจากที่ดื่มสุราดื่มเบียร์แล้วเข้ามาที่เกิดเหตุนะครับคนร้ายก็ฉวยโอกาสเข้าไป ทำร้ายร่างกายแล้วก็ฆ่าแล้วก็เอาทรัพย์
แล้วคนเอ่อผู้เสียหายนะผู้ผู้เสียชีวิตนะครับเขาเข้าห้องไปตอนกี่โมงครับ
เข้าเข้าห้องประมาณห้าทุ่ม
ห้าทุ่ม
ประมาณ
ครับ
พยานแวดล้อมเนี่ยได้เบาะแสอะไรบ้างไหมครับ
ไม่รู้จัก ไม่เห็น คือเราเห็นกล้องแต่กล้องเนี่ยคนร้ายค่อนข้างเตรียมตัวมาอย่างดี เพราะกล้องของ ที่คอนโดเนี่ยเราเห็นก็คือเขาปิดหน้า ปิดหน้าเดินงี้เลยเขาใส่แมสด้วย
คืออันนั้นคือผู้ต้องสงสัยเฉยๆใช่ไหมครับที่ปิดหน้าเดิน
พิรุธร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือในชั้นนี้ผมก็เชื่อว่าไอ้คนนี้แหละ เป็นคนทำ
ครับ
นะครับเชื่อคนนี้แหละเป็นคนทำ
แล้วเบื้องต้นเนี่ยตรวจสอบกล้องปากซอยเจ็ดสิบแปดเนี่ย พบภาพคนร้ายวิ่งผ่านเส้นนั้น
ยังไกลไปยังไกลไป
อืม
นะครับเพราะซอยนี้เนี่ยมันซอยเจ็ดสิบแปดก็จริงแต่มันแยกสิบเก้า
แล้วเราคาดว่าคนร้ายน่าจะอยู่ในคอนโดหรือพักอาศัยแถวนั้นไหมครับ
ต้องมีความเกี่ยวพัน เพราะ เขาเห็นว่าใส่ทอง ต้องเคยเห็นผู้ตาย นะครับ เขาเห็นแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร อ่า ก็ก็จะเร่งดำเนินการนะครับ
ครับ
พวกเราก็จะเต็มที่นะครับผมจากก็เร่งรัดมาเราก็ต้องเร่งดำเนินการนะครับ ก็มีอีกหลายเรื่อง นะครับสำหรับเขตพระสมุทรเจดีย์เอโทษเขตสมุทรปราการนะครับเพราะว่า ของพระสมุทรปราการเนี่ยเป็นแหล่งรวมของคนหลายชนชั้น รวมทั้งแรงงานมีหลายสัญชาติหลายเชื้อชาตินะครับ รวมทั้งแหล่งอุตสาหกรรมที่ต้องใช้แรงงานพวกนี้และคนไทยเองด้วย ก็ฝากเตือนว่าขอให้ระมัดระวังเรื่องทองเรื่องหยองให้ดี นะครับ หรือว่า
ลักษณะที่เราเห็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยคาดว่าเป็นคนไทยหรือต่างชาติครับเท่าที่ดู
ผู้ชายดีกว่า
อายุประมาณ
ไม่เห็นหน้า แต่ลักษณะก็ <coughs> ไม่แก่แล้วก็ไม่เด็ก นะครับ
วัยกลางคนนะ
ครับอ่อนกว่าผมแน่นอน
ครับ
นะ ไม่แก่แล้วไม่เด็ก
โอเคครับ